สวัสดีครับ ครับผมวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับก็จะมาเปิดหัวนะครับกับรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะฮะสมมุติว่าเราตั้งโจทย์ว่าหารถครอบครัวนะฮะในราคา หนึ่งแสน บาท ไล่ลงมานะฮะจะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับที่หนึ่งที่คนจะมองนะครับก็คือซาฟิล่านะครับสองนะครับ Honda Odyssey นะฮะสามนะครับ Nissan เอ็น วี นะฮะซึ่งเป็นรถแวนเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับเอ้ย เอ็น วี เจ็ดที่นั่งหรือเปล่า อ่าไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ พวก Toyota แวนต่างๆนะฮะที่จะเป็นเจ็ดที่นั่งและสิบเอ็ดที่นั่งไปเลยนะครับพวกนั้นก็จะงบประมาณ เจ็ดแปด หมื่นนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับถ้าเราตั้งโจทย์ไว้ หนึ่งแสนนะครับผมขอแนะนำคันนี้เลยนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับในเดือนหน้าเนี่ยครับเป็นเดือนของการท่องเที่ยวนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับไปได้ทั้งบ้านเลยนะครับมีแอร์สองตอนนะฮะวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านก็จะขอเสนอคันนี้เป็นตัวเลือกนะครับกับ TOYOTA AVANZA นะฮะปี สองพันสี่ นะครับดั้งเดิมคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับวันที่ สิบสี่ เดือน แปด หกห้านะครับเครื่องสดมากๆเลยและที่สำคัญคือเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับซึ่งเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันเป็นยอดฮิตมากๆเลยนะครับถ้ามันจับคู่กับเกียร์ธรรมดานะครับเพราะว่ามันอ่ะจะทนมากๆเลยนะครับและคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะฮะคันนี้สีสันสวยงามมีสเกิร์ตรอบคันเลยนะฮะ ก็คันนี้เลขไมล์เนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะแต่ว่าไม่ต้องไปสนเลขไมล์มันแล้วเพราะมันไปกับเครื่องเก่าเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คันนี้นะบอกราคาไว้ก่อนนะครับไม่ถึงแสนนะฮะ ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งครับแคบลงไปอีก ไม่ถึง เก้าหมื่น ด้วยอ้าว ได้ยินอย่างนี้แล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะรอชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยว BigChorn จะไปรีวิวคันนี้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผมไปครับ มาเลยนะครับ ก็ นะฮะอย่างที่พูดไปนะครับคันนี้เนี่ย สิริรวมทุกอย่างแล้วนะครับสุทธิตอนนี้นะสุทธินะฮะก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดานะครับ สีทองนะฮะคันนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยสวยงามเลยน็อตไม่ขยับเลยครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมีน็อตขยับบ้างนะครับ อ่ารถไม่เคยชนหนักเลยนะสีสันก็ยังสวยงามช่วงล่างก็ยังดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยตามจริงแล้วเป็นล้อฝาตบนะครับก็เนาะเป็นล้อกระทะไปนะครับนะตามสภาพแต่ว่าสีสันสวยงามนะแอร์เย็นตู้หน้าและหลังเลยนะครับภาษีก็ไม่ขาดด้วย เหมาะมากเลยครับสำหรับใครที่จะค้าขายนะครับหรือว่าเออเป็นครอบครัวใหญ่อะนะเวลาไปเที่ยวนะฮะก็เอารถคันนี้ไปคันเดียวนะครับแล้วก็เครื่องยนต์พันห้าตัวนี้มันประหยัดด้วยนะนะครับเติมห้าร้อยเนี่ยมันวิ่งได้โหเยอะเลยนะ นะครับตกแล้วกิโลละประมาณ สิบห้า สิบหก นะหรืออาจจะสิบปลายๆด้วยซ้ำนะครับถ้าวิ่งลอยตัวนะคะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่สีสันเลย สีสันของคันนี้นะครับก็ จะมีบ้างนะฮะอย่างเช่นฝากระโปรงหน้านะก็จะมีรอยครูดนะครับรอยก้อนหินกระเด็นใส่นะครับ ส่วนกันชนหน้านะคันนี้เนี่ยมีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับก็จะมีรอยเหี่ยวบ้างเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับ ก็ ไม่ขี้เหร่นะสำหรับราคานี้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับไม่ดราม่านะว่าเอ่อถ้าจะดราม่าเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผมขายแพงนะครับเพราะว่าสภาพนี้เนี่ย ถามว่าจะตั้งแสนก็ตั้งได้นะแต่ว่าเราก็ขายไม่แพงนะเพราะว่าไม่รู้จะขายแพงทำอะไรเนาะ นะฮะบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อนะครับอยู่วัด <laughs> เอาเรามาต่อกันนะครับ แก้มหน้าขวานะฮะก็จะมีตำหนิบ้างนะครับริ้วรอยนะครับ แต่รถนี่บางป้องๆเลยนะ นะฮะ ตรงไฟเลี้ยวเนี่ยด้านข้างตรงหูนะครับมีด้วยนะ นะฮะตัวนี้เป็นตัว E นะครับ เออลืมบอกไปนะครับแล้วก็ จะมีริ้วรอยแมวข่วนตรงนี้นะฮะจริงๆอ่ะรอยริ้วรอยก็มีเยอะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันไม่มีแผลสดนะ นะครับตรงประตูหลังก็เช่นกันนะครับบางหมด บางเปียบเลยนะครับ เอาละมาต่อกันที่ด้านฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยก็จะมีการเก็บสีมานะครับ นะครับแล้วก็กันชนหลังก็สวยงามเลยนะยังดูดีเลยนะครับสีสันเต็มนะครับ โอ้มีตรงนี้ด้วยนะมีหางหลังด้วยนะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็สะโพกหลังฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีรอย สะกิดโดนเข้าไปหน่อยนะครับ แต่รถบางเพียบเลย นะฮะโอ้โหสเกิร์ตคันนี้ได้ล้อแม็ก ขอบสิบหกหรือสิบเจ็ดไปนะสวยเลยทีเดียวนะฮะ เอาละประตูหลังฝั่งซ้ายนะก็จะมีรอยเล็บนะครับเนี่ยรอยมีสีถลอกนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ เอาละครับรายงานตรงนะฮะสำหรับผมแล้วเนี่ยขายได้ไม่ได้นะครับผมไม่ค่อยสนใจนะครับเพราะว่า คือประชากรไทยมีเจ็ดสิบล้านคนน่ะนะครับถ้าพี่ดูแล้วแล้วพี่ช้าหรือว่าพี่ไม่ซื้อ ผมก็ มั่นใจว่าเดี๋ยวมันก็คงมีคนอื่นมาซื้อนะ <laughs> แหมเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ BigChorn นี่กวนตีนนะซื้อซื้อมาขายหรือซื้อมารีวิวนะครับก็ขายด้วยแล้วก็รีวิวด้วยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้รถราคาไม่แพงไปใช้นะ นะครับกับราคาไม่ถึง เก้าหมื่น นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งเลยนะฮะประตูหน้าซ้ายก็นิดหน่อยนะฮะตรงนี้ส่วนตรงหูก็จะมีรอยถากบ้างนะครับ แก้มหน้าซ้ายก็ยังสวยงามนะนะครับเอาละมาดูกันที่ภาษีนะครับ อันนี้ก็หมดตุลาหกหกเลยนะครับปลายปีเลยอ่าตรงนี้จะมีนิดนิดเดียวนะฮะเป็นรอยหินมากระเด็นใส่นะครับไม่ลั่นนะครับนะเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องกันเลยนะครับ เอาละครับเปิดห้องเครื่องออกมานะครับก็ ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้นะฮะมีไลท์คานหน้ามานะครับบางๆนะครับแต่ว่ารถไม่เคยชนหนักนะฮะ ลักษณะเนี่ยเหมือนไหลไปนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาละครับ ฝากระโปรงหน้าก็เป็นฝาเดิมนะครับ จะมีไปจิ้มหน้ามานิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่ถึงเครื่องนะครับ แล้วก็ไม่ลึกด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะบอก ท่านผู้ชมให้ดูนะครับว่ามันตรงไหนบ้างนะฮะเข้าถึงตรงไหนนะฮะ อ่ะ โอเคนะคานงคันหน้าก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะให้ดูตรงเครื่องก่อนนะครับคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเครื่องมาวันที่สิบสี่นะครับเดือนแปดปีหกห้านะฮะก็เมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับทุกอย่างแจ้งลงเล่มนะฮะถูกต้องตามกฎหมายหมดแล้วนะครับแล้วก็นี่จะเป็นซุ้มล้อนะครับทั้งขวาและซ้ายนะฮะแล้วก็ นี่นะครับ คือหน้าเนี่ยมันจะแตกเข้ามาประมาณตรงนี้นะฮะถ้าถ้าเรามองจากด้านหน้านะด้านข้างเนี่ยมันเข้าไปชิดเดียวเองนะครับ นะฮะ อ่าประมาณนี้นะนี่ก็คือ ผมก็จะบอกกับท่านผู้ชมตรงๆเลยนะครับ นะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารถราคาเนี้ยผมว่าอยู่ไม่นานนะอันนี้ไม่ได้คุยนะครับแต่ว่า เฉพาะเครื่องตัวนี้มันก็ สี่หมื่น เข้าไปแล้วนะรวม body รวมเล่มคันนี้เล่มเอกสารครบด้วยนะครับลำดับที่สี่นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์สมบูรณ์มากด้วยนะฮะเปิด เปิดฝาหม้อน้ำเนี่ยในขณะที่รถ วิ่งมายาวๆนะน้ำเนี่ยไม่มีฟองไม่ฟอดไม่หายด้วยไม่ขาดด้วยนะฮะสามารถเดินทางไกลได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับนี่นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ ไดชาร์จก็ใหม่เลยนะครับ ไดชาร์จเนี่ยรู้สึกว่าจะเอาของเครื่องตัวเก่ามานะฮะ อืมนะครับไดชาร์จจะเป็นของเครื่องตัวเก่าแล้วก็ด้านข้างนี่เห็นไหมพวกแป๊บน้ำข้างเครื่องเอยอะไรเอยเนี่ยใหม่และสดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ Avanza นะครับมันเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะมันดูแลบำรุงรักษาง่ายมากครับอะไหล่ service เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะหลักร้อยนะครับถ้าไม่ใช่พวกปั๊มน้ำหรือว่าอะไรที่มันเบิกศูนย์นะฮะพวกนั้นน่าจะประมาณพันกว่าบาท สองพัน นะครับแต่ว่าอะไหล่เกรด โอ อี เอ็ม เนี่ยทั่วไปนะครับหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะฮะก็ฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในกันเลยครับ เอาละครับเรามาดูกันต่อที่ภายในนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยภายในนะครับกระจกนะครับผมต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่ามันใช้ได้แค่สามบานนะครับ ตามจริงแล้วอ่ะมันใช้ได้สี่แหละนะครับแต่ว่ากฎของใครของมันเนี่ยมันจะใช้ได้ของตัวเองครับแต่ว่าสวิตช์ control หลักของคนขับเนี่ยมันจะควบคุมบานหลังขวาไม่ได้นะครับแต่ว่ากระจกทุกบานใช้ได้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะ เอาละฮะมาดูที่พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยเดิมนะ นะก็คันนี้ก็มีเครื่องเสียงด้วยนะครับแต่ว่ามันเปิดไม่ติดนะครับแต่ว่ามีไฟเข้านะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เป็นจอนะครับนี่เป็นจอภาพนะหมุนได้แต่ว่าจอมันก็ ก็ น่าจะไม่ติดนะฮะแต่ว่ามีไฟเข้าด้วยนะ นะครับอ่ะก็ชุดใหญ่เลยนะใต้เบาะผมเนี่ยมี power ด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางนะจะมีที่วางแก้วนะแล้วก็จะมีที่จุดบุหรี่นะครับแอร์ด้านหน้าเนี่ยติดเย็นฉ่ำเลยนะฮะต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจอด้วยนะแต่ว่าพับขึ้นตั้งเนี่ยมันก็จะลงไปเองเลยนะครับเก๊ะนะครับใส่ของมีหมดเลยนะครับผม พวกคอนโซลต่างๆเนี่ยสวยงามนะตรงนี้เนี่ยจะมีเจาะก่อนหน้านี้น่าจะ ติดพวกสวิตช์เสริมของเครื่องเสียงนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นของเครื่องเสียงนะก็ตรงนี้จะมีที่ใส่ของอีกด้วยนะครับนี่เพิ่งเปลี่ยนไฟเลี้ยวไปนะฮะเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน กว่าๆนะฮะ ก็เลขไมล์เราไม่ต้องไปสนมาแล้วนะครับเพราะว่ามันไปพร้อมเครื่องยนต์ตัวเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยดูแลบำรุงรักษาง่ายมากๆเลยเจ้าของเดิมต้องบอกว่าเปลี่ยนแผ่นคลัตช์และวีคลัตช์มาแล้วด้วยนะครับตรงนี้ นะฮะนี่ภายในก็ประมาณนี้แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่เบาะหลังนะครับซึ่งมันพับได้ด้วย เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูภายในแถวที่สองกันนะครับ แถวที่สองนะฮะก็ สะอาดสะอ้านนะครับนะครับไม่ขาดนะครับแต่ว่าจะมีคราบอยู่บ้างนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้ตามสภาพนะแต่ว่าคราบเนี่ย ก็มันสามารถขัดออกได้นะครับตรงนี้ก็ขอขายตามสภาพไปนะฮะตรงนี้พับได้นะฮะ นะครับพับได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาพับข้างนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้พับข้างนู้นไปแล้วนะฮะ ก็พับได้เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เวลาขึ้นรถไปนั่งแถวที่สามนะฮะแถวที่สองเนี่ยมันจะยกได้นะครับฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะฮะซึ่งจะเป็นช่องทางสำหรับเดินขึ้นไปด้านหลังนะครับแล้วก็ถ้าพับราบแบบนี้ สามารถวางของชิ้นยาวใหญ่ไว้ด้านหลังได้เลยนะฮะนี่ราบแบบนี้มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพับแถวที่สามให้ดูอีกทีนึงนะครับก็ต้องบอกว่าความอเนกประสงค์ของคันนี้มีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีช่องใส่ของอย่างใหญ่เลยนะสำหรับคนนั่งแถวกลางนะครับได้ทั้งแก้วน้ำแล้วก็ของอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับตรงกลางนี้ก็วางแก้วน้ำได้อีกหนึ่งอันนะฮะ ตรงแอร์นะครับก็ เปิดแล้วเย็นนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ฉ่ำเท่าตู้หน้าแต่วิ่งไปสักพักเย็นฉ่ำเลยนะครับสำหรับแอร์นะครับเล่นได้ทั้งหนึ่งและสองและสามเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูแถวที่สามกันต่อไป มาต่อกันนะครับสำหรับแถวที่สามนะฮะก็เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้เพื่อให้เบาะ ล้มลงมานะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละโอเค <laughs> นะครับก็พับมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ จะให้ดูนะครับว่าตอนที่มันพับราบเนี่ยมันสามารถวางโต๊ะนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะสามารถใส่ของเนี่ยเราให้จบอยู่ในรถคันเดียวได้เลยนะผมคิดว่ามันช่างอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับกับรถราคานี้นะฮะฝนตกแดดออกนะครับอย่างเช่นเเราจะเอาโต๊ะปิกนิกไปสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ถอยหลังเข้าไปเปิดท้ายยกลงยกของอะไรลงที่เราเอามาค้าขายเนี่ยเออมันก็สามารถทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันอีกทีนะเดี๋ยวผมจะพับเบาะแถวที่สามให้ดูครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันด้วยเลยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพับเบาะแถวที่สามให้ดู นะครับนี่คือเอ่อภาพนะครับตอนที่เราพับแถวที่สามแล้วนะครับมันสามารถยกขึ้นได้อีกนะในกรณีที่เราอยากจะวางของเยอะๆนะครับยกขึ้นไปแบบนี้นะฮะ โอ้โหกว้างมากเลยครับแล้วก็ด้านข้างนะครับสำหรับคนนั่งแถวสามนะครับจะมีที่วางแก้วด้วยนะครับมีที่วางของเพิ่มเติมอีกนะฮะแล้วก็ที่คาดเบลก็มีครบเลยนะฮะนี่ก็จะให้ดูถึงความอเนกประสงค์นะครับใน รถราคาไม่เกินแสนนะครับ Toyota Avanza คันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูซอกด้านซ้ายนะฮะ คันนี้เนี่ยด้านท้ายนี้น็อตไม่ขยับเลยนะฮะ นี่นี่จะให้ดูตรงนี้ เห็นไหมฮะ น็อตฝาท้ายนี่ไม่กระดิกเลยนะ นะครับ ขันไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ประแจปากตายเดี๋ยวมันรูดนะฮะ <laughs> หยอกนะครับหยอกนะฮะเอาละครับก็ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเออไอ้นี่มาเนี่ยแล้วก็ เออดึงลงมาตรงๆได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะแล้วก็ดึงเจ้าตัวนี้นะครับพนักพิง โอ้โหเรียบร้อยครับก็ ราคานะฮะ บอกไว้เลยนะครับสำหรับสมาชิกช่องBigChornเท่านั้นนะครับผมจะขายแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เผื่อใครกำลังมองหารถมือสองราคาไม่แพงนะครับและเป็นเจ็ดที่นั่งด้วยนะคันนี้ก็ฝากไว้เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ เอาละครับก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ คลิปรีวิวคลิปนี้นะครับกับรถเจ็ดที่นั่ง Toyota Avanza นะฮะเครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ธรรมดาคันนี้ ก็หวังว่าจะโดนใจพ่อบ้านนะครับสักคนหนึ่งนะฮะหรือ เอ่อใครที่กำลังมองหารถเนาะเป็นคุณแม่ก็ได้นะครับหรือว่าเอ่อมีเด็กเยอะนะในบ้านหรือว่าบ้านมีมีผู้สูงอายุก็ได้นะครับเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยไม่ต้องเอารถไปสองคันนะครับก็คือนั่งไปคันเดียวลูกหลานไปด้วยกันได้นะครับเอาผู้สูงอายุไปด้วยกันได้เนี่ยก็คือจะเป็นรถที่ พาครอบครัวไปหาความสุขได้เลยนะครับในยามนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดือนหน้าเนี่ยมันจะเป็นเทศกาลท่องเที่ยวนะครับก็คือช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็เราไปคันเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามันก็ความสุขมันจะอิ่มเอิบนะฮะแล้วก็ happy กันทุกคนนะฮะตั้งแต่ หลาย gen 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 เด็กเล็กนะครับแล้วก็พ่อแม่แล้วก็ไป gen คุณย่าคุณปู่นะฮะเอาละครับคันนี้นะครับก็ราคาขายนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้มีเล่มและเอกสารครบเลยนะครับรถบิ๊กชอนรถบ้านเนี่ยมีเล่มทุกคันนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดเลยนะครับถ้าเกิดโอนไม่ได้นะใครซื้อไปนะครับผมซื้อคืนนะครับในราคาที่ซื้อไปเลยนะฮะคันนี้ภาษีไม่ขาดด้วยนะหมด หกหก ตุลาคมนะครับกับราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจนะครับโทรนะฮะศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า ดูดูรถได้ที่ บิ๊กซีอ้อมใหญ่ นะฮะอยู่ที่สามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับตามจังหวัดนะครับมีบริการส่งด้วยนะครับตัวนี้ก็ช่วงลงช่วงล่างก็ยังพอใช้ได้นะยังมีเสียงเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ขายตามสภาพนะครับไม่ได้น่ากลัวอะไรนะฮะตรงนี้บอกกันตรงๆเผลอๆท่านผู้ชมเนี่ยมาลองรถจริงนะครับก็ อาจจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำไปนะครับคือมันยังนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ด้วยความที่เราขายรายงานตรงมาตลอดนะครับก็บอกกันนะฮะตรงนี้ เป็นระบบเซ็นทรัลด้วย นะครับเอาละครับวันนี้นะครับบิ๊กชอนรถบ้านก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาเจ้าบิ๊กชอนนะฮะไปกินข้าวนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับบิ๊กชอนรถบ้านก็ขอตัวลาไปเลยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับขอเพียงแค่หนึ่งวิวนะฮะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยนะฮะท่านผู้ชมนะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจะเอาราคาของบิ๊กชอนเป็นตัวตั้งต้นก็ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะราคาผมเนี่ยอาจจะขายถูกกว่าชาวบ้านเขานะครับเอาละเสาร์นี้ต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆนะครับผมขอขอบพระคุณ ครับ